สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำ rich menu นะครับ หรือว่ามาทำการออกแบบปุ่มนะครับใน rich menu นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการออกแบบนั้นนะครับ เราก็มาดูก่อนว่านะครับใน rich menu นั้นนะครับ มันมีปุ่มแบบไหนบ้างนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ rich menu นั้นจะมีแบบใหญ่แล้วก็มีแบบเล็กนะครับ เมนูแบบใหญ่ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ ก็คือ มีแบบ หก ปุ่มนะครับ แบบ หก ปุ่ม แบบ สี่ ปุ่มนะครับ แล้วก็นี่ก็ สี่ ปุ่ม อันนี้แบบ สาม ปุ่มนะครับ แบบ สอง ปุ่ม แนวแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับ แล้วก็แบบ หนึ่ง ปุ่มนะครับ อันนี้เป็นแบบเมนูใหญ่นะครับ เมนูแบบใหญ่ อีกแบบหนึ่งก็คือ rich menu แบบเล็กนะครับ ก็จะมี สาม ปุ่มเล็กนะครับ สอง ปุ่มนะครับ ปุ่มปุ่มซ้ายนี่เล็ก ปุ่มขวาใหญ่นะครับ อันนี้ปุ่มซ้ายใหญ่ ปุ่มขวาเล็กนะครับ สอง ปุ่มเหมือนกัน แล้วก็สอง ปุ่มมีขนาดเท่ากัน แล้วก็มีปุ่มเดียวนะครับ แบบเล็ก ทีนี้นะครับ เมื่อเรารู้ว่ามันมีแบบเล็กแบบใหญ่แบบนี้นะครับ เราก็มาวางแผนออกแบบว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ในที่นี้ในคลิปนี้จะแนะนำนะครับว่าทำให้เป็นตัวอย่างก็คือแบบ หก ปุ่มแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะรู้ขนาดได้ยังไงนะครับไซส์ก็คือขนาดนะครับ ถ้าเราทำแบบปุ่มเดียวนะครับ ขนาดใหญ่ ก็คือ สองพันห้าร้อย คูณ หนึ่งหกแปดหก พิกเซลนะครับ ขนาดกลางก็จะเล็กลงมาขนาดเล็กก็ แปดร้อย คูณ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ กรณีที่ทำปุ่มเดียวนะครับ ถ้าเป็น สอง ปุ่มนะครับ แนวแนวตั้งแนวนอนนะครับ ก็ไซส์ก็ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้จุดประสงค์ของเราในคลิปนี้นะครับ ก็คือ จะทำเป็นแบบ หก ปุ่มนะครับ เพราะฉะนั้น ขนาดใหญ่ก็คือ แปดสามสาม คูณ แปดสี่สาม แล้วก็ แปดสามสี่ คูณ แปดสี่สาม นะครับ นี่คือขนาดของแต่ละปุ่มนะฮะ ทีนี้นะครับมันต่างกันแค่นะครับหนึ่ง หนึ่ง พิกเซลนะครับ แทบจะมองไม่เห็นความแตกต่าง เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้ก็จะมาพาทำนะครับ ปุ่มขนาด แปดสามสี่ คูณ แปดสี่สาม ทุกปุ่มเลยนะครับ เวลาเราไปใส่มันก็จะได้เต็มทุกปุ่มนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้าใจเรื่อง rich menu แล้วก็ไซส์แล้วก็รูปแบบแล้วนะครับ เราก็จะไปเปิด Canva ขึ้นมานะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Canva นะครับ C A N V A นะครับ กด Enter อ่าจากนั้นนะครับเราก็จะเข้าสู่เว็บที่ชื่อว่า canva dot com นะครับ คลิกไปที่นะครับการทำงานร่วมกันและสร้างงานออกแบบกราฟิกที่น่าทึ่งฟรีนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาครั้งแรกนะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ ก็ให้ทำการสมัครใช้งานก่อนนะครับ จะคลิกตรงนี้นะครับ หรือว่ามาคลิกตรงนี้เลยก็ได้นะครับ สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วย Google นะครับ หรือว่าด้วย Facebook หรือว่าสมัครใช้งานด้วยอีเมลนะครับ ในที่นี้ผมจะสมัครด้วย Google นะครับ ก็คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เลือกบัญชีอีเมลที่เราจะสมัครนะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ ในการสมัครครั้งแรกนะครับ อาจจะมีการอนุญาตในการเข้าถึงข้อมูล เราก็กดอนุญาตนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้แหละนะครับ พอดีผมเคยใช้มาแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามานะครับ โดยไม่ถามซ้ำอีกนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มต้นนะครับ สร้างปุ่มหรือว่า design งานยังไงนะครับ ให้สังเกตด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้จะเป็น Account ของเรานะฮะ แล้วก็จะเจอปุ่มที่ชื่อว่า Create Design นะครับ แปลว่าเป็นการที่จะเริ่มออกแบบงานของเรานะครับ คลิกเข้าไปที่ Create a Design เลยครับ จากนั้นนะครับก็จะมีเมนูคลี่ลงมานะครับ เราสามารถที่จะเลือก design นะครับโปสเตอร์โลโก้ worksheet Presentation นะครับวิดีโอนะครับอินโฟกราฟิก card นะครับ Business Resume Brochure โอ้เยอะแยะเลยนะครับ เราสามารถที่ออกแบบได้ทุกอย่างเลยนะครับ เมนูนะครับ อ่ะเยอะแยะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยว มีเวลาก็จะทำคลิปสอนได้หลายอย่างให้ก็แล้วกันนะครับ ในที่นี้เราต้องการที่จะมาทำปุ่มนะครับใน rich menu เพราะฉะนั้นเราก็เลื่อนกลับมาบนสุดเหมือนเดิมดีกว่านะครับ แล้วก็มาที่ Custom Dimension ตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ เราจะมากำหนดขนาดของเราเองนะครับ จากนั้นนะครับ ขนาดที่เราต้องการจะใช้ก็คือ แปดสามสี่ แปดสี่สาม นะครับ ก็พิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ แปดสามสี่ พิกเซลนะครับ คูณ แปดสี่สาม พิกเซล โอเคนะครับ แปดสามสี่ แปดสี่สาม จากนั้นคลิกไปที่ Create Design ครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ พอเรา Create Design เราก็จะได้นะครับพื้นที่นะครับ design ของเราสีขาวสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขนาด แปดสามสี่ นะครับ แล้วก็คูณ แปดสี่สาม ตรงนี้นะครับ และยังไม่มีการตั้งชื่อนะครับ ถ้าเราต้องการตั้งชื่อเราก็คลิกลงไปตรงนี้นะครับ ว่านะครับ rich menu อย่างนี้ก็ได้นะครับ R I C H นะครับ อ่ะเราต้องการจะสร้าง rich menu นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ กด save ไว้นะฮะ ทีนี้นะครับเมื่อทำการตั้งชื่อเสร็จนะครับ เราจะเริ่ม design ยังไงนะครับอ่ะก็มาสังเกตด้านซ้ายมือนะครับ จะมีเมนูให้เราเลือกประกอบไปด้วย Template Photo นะครับ Element Text Music Video Background แล้วก็ Upload นะฮะ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์นะครับ ทีนี้เรามาดูทีละอย่างกันนะครับ Template ก็คือแม่แบบนะครับ แม่แบบสำเร็จรูปนะครับ ที่นะครับ Canva เนี่ยเขาเตรียมไว้ให้เรานะครับ สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยแบบฟรีนะครับถ้าเอาเมาส์ชี้แล้วมันขึ้นฟรี อย่างนี้เราเรียกว่าใช้ฟรีนะครับ บางอันถ้าไม่ฟรีมันก็จะขึ้นเป็นรูป dollar sign หรือว่าเป็นรูปมงกุฎที่มีคำว่า Pro อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเอาเมาส์ชี้ตรงไหนนะครับฟรีก็แสดงว่าสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่า มี template แบบไหนนะครับที่เราชอบนะครับหรือว่าสนใจอยากเอาไปใช้นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดูก่อนนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรานะครับชอบหรือว่าสนใจเทมเพลตตัวไหนนะครับ เราก็คลิกนะครับคลิกหนึ่งครั้งอย่างนี้นะครับ มันก็จะนะครับเอาเทมเพลตนั้นนะครับมาใส่ในงานของเราตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เราค่อยมาประยุกต์ดัดแปลงเช่นนะครับ พิมพ์ข้อความเป็นของเรานะครับ หรือเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีอื่นตรงนี้นะครับสีพื้นหลังอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็นะครับไปเอาส่วนอื่นมาประกอบเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อันนี้คือการออกแบบจากเทมเพลตนะครับ แต่ถ้านะครับเราแค่ทดสอบเฉยๆนะครับ เรายังไม่เอานะฮะเราสามารถที่จะกด delete ทิ้งตรงนี้ก็ได้ หรือจะ undo นะครับ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่านี่คือในส่วนแรกก็คือ ถ้าเราจะใช้เทมเพลตนะครับ ก็เลือกเทมเพลตแล้วก็คลิกนะครับ แล้วก็นำมาดัดแปลงได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวจะพาทัวร์ดูสักก่อนที่จะพาทำลงมือจริงๆนะครับ มาดูที่ photo อีกนะครับ photo ก็คือรูปภาพนะครับถ้าเราเอาเมาส์ชี้ที่ตรงไหนมันขึ้นคำว่าฟรีแปลว่ารูปภาพนั้นสามารถที่จะนำเข้ามาใช้ฟรีได้เลยนะครับ โดยการคลิกที่รูป มันก็จะนำรูปนี้ใส่เข้ามาในที่งาน design ของเราได้เลยนะครับ หรือนะครับเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนใจแล้วก็กด undo อย่างนี้นะครับ แล้วก็ภาพไหนที่ไม่ฟรีนะครับ จะมีสัญลักษณ์ dollar sign นะครับ string ตัวนี้นะครับ หรือว่ามีรูปนะครับ เป็นมงกุฎแล้วมีคำว่า pro นะครับ พวกนี้ไม่ฟรีนะครับ ก็คือถ้าใช้ก็อาจจะมีการจ่ายตังค์นะครับ ทีนี้นะครับอันที่สามครับ element นะฮะ element ก็คือส่วนประกอบหรือองค์ประกอบหรือไอคอนต่างๆนะครับ ที่เราจะเอามาตกแต่งในงาน design ของเรานะครับ เพื่อให้เกิดความน่าสนใจนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับ feature นะฮะแล้วก็ grid นะครับ shape frame พวกนี้นะฮะ sticker นะครับ chart gradient นะครับ ซึ่งนะครับแต่ละรูปนะครับแต่ละ element เนี่ยนะครับ นอกจากจะมีตัวอย่างตรงนี้นะครับ มันก็จะมีนะครับเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปที่ตรง see all นะครับ ตรงนี้นะฮะ เช่นนะครับ pastel lady นะครับ นอกจากจะมีสีรูปแล้วเราก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีรูปตัวอย่างเยอะแยะเลยนะครับ ให้เราสามารถที่จะเลือกใช้นะครับ เนี่ยคลิก อ่าแล้วก็จะได้รูปมานะครับ จากนั้นวงกลมนะครับสี่มุมนี้แปลว่าขยายนะครับ ย่อขยายได้นะครับ จับตรงมุมก็ย่อขยายแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับหมุนนะฮะ ตรงนี้คือหมุนนะฮะ สามารถจับเอียงนะครับ จับหมุนได้นะฮะ และนะครับถ้าเราไม่พอใจนะครับ อยากลบออกก็กด delete เรียบร้อยแค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าอยากกลับไปเลือก element อื่นก็ปิดตรงนี้นะครับ คลิกอ่าแล้วก็ไปเลือกตัวอื่นนะครับ ก็มีเยอะแยะให้เราเลือกนะครับ ก็ต้องลองนะครับ ลองดูว่าตัวไหนที่เราอยากเอามาตกแต่งนะครับ สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นนะครับ อ่า ตอนแรกเราก็ลองทัวร์ๆดูก่อนนะครับ ก็จะเยอะพอสมควรนะฮะ ทีนี้นะครับต่อจาก Element นะครับ อ่า ก็เป็น Text นะครับ คลิกที่ Text ก็จะมีรูปแบบตัวอักษรนะครับ ให้เราสามารถนำเข้ามาพิมพ์นะครับ หรือว่าเอามาใช้งานได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าเราใช้แบบฟรีนะครับ ก็จะมีข้อจำกัดเรื่องภาษาไทยนะครับ ที่เราเพิ่มฟอนต์เองไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราเลือกฟอนต์มันก็จะได้ฟอนต์แบบเดียวนะครับสำหรับแบบฟรี ถึงแม้ว่าเราจะเห็นนะครับตัวอย่างฟอนต์เยอะๆแบบนี้นะครับ มันก็เป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษนะครับ ตัวไหนที่มันขึ้นคำว่าฟรีนะครับ ถ้าเราพิมพ์ฟอนต์เป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นแบบตัวอย่างเขาเลยนะครับ แต่ถ้าเรามาพิมพ์เป็นเป็นภาษาไทยนะครับ มันก็จะได้แบบเดียวนะครับตรงนี้ให้เข้าใจกันไว้ก่อนนะครับ นอกเสียจากว่าเราจะได้ฟอนต์ในแบบของเราที่เป็นภาษาไทยนะครับ อาจจะใช้เทคนิคไปพิมพ์ในโปรแกรมสร้างกราฟิก แล้วก็เซฟเป็นรูปภาพนะครับ แล้วค่อยอัปโหลดนะครับ ฟอนต์ที่มันเป็นรูปภาพนั้นเข้ามาแทนนะครับ เข้ามาแทนที่เราจะมาพิมพ์ตรงนี้นะครับ อันนั้นก็อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ music นะครับ สามารถที่จะใส่เสียงเพลงเข้าไปได้นะครับ แต่เนื่องว่าจุดประสงค์ของเราในคลิปนี้ก็คือเราจะมาทำปุ่ม rich menu นะครับ ก็ขอข้าม music ไปก่อนนะครับ วิดีโอนะครับ ก็แทรกวิดีโอได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราจะทำปุ่มก็ข้ามวิดีโอไปก่อนนะฮะ จากนั้นมาที่ background นะครับ ก็คือพื้นหลังนะครับ ตอนนี้พื้นหลังของเราคือสีขาวว่างๆนะครับ ถ้าเราอยากใส่สีพื้นหลังแล้วก็มาเลือกสีด้านบนนี้นะครับ จะเอาสีอะไร คลิกลงไปอย่างนี้ครับ อ่าลองเลือกดูอย่างนี้ครับ จะเอาสีไหน สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า เยอะแยะเลยนะฮะ อันนี้เป็นสีเดียวนะครับ เราเรียกว่าสี solid นะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการเป็นสีนะครับ ต้องการเป็นรูปภาพเนี่ยเราก็คลิกเอารูปพวกนี้เลยนะครับ ตัวไหนฟรีก็คลิกเอาได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้นะครับเราก็ลองเลื่อนดูนะครับ ว่าตัวไหนมันสวยนะครับ ที่เราจะออกแบบพื้นหลังนะครับอ่ะลองไล่ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับสมมติว่านะครับอ่าเราได้สีที่เราชอบใจแล้วนะครับ ถ้าเราได้สีที่ชอบใจแล้วต่อไปนะครับอ่าในส่วนของอัปโหลดนะครับอ่าเลื่อนลงมาอีก เราจะเจอคำว่าอัปโหลดอัปโหลดก็คือเราสามารถที่จะนำรูปที่นะครับมีอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับอัปโหลดขึ้นมานะครับ เราไม่สามารถจะไปกดแทรก Image อะไรได้นะครับ เหมือนโปรแกรมอื่นๆนะครับ ถ้าเราต้องการอยากนำรูปในคอมพิวเตอร์ของเราขึ้นมาตกแต่งนะครับ หรือว่าเอามาประกอบตรงนี้เราต้องใช้วิธีการอัปโหลดนะครับ คลิกไปที่อัปโหลดแบบนี้นะครับ จากนั้นในส่วนของอัปโหลดก็จะมีอัปโหลด Image นะครับ หรือว่าอัปโหลดวิดีโอนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการอัปโหลดก็ไม่ยากนะครับ มาตรงนี้ครับ คลิกมาที่อัปโหลด Image or Video อย่างนี้นะครับ คลิก จากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกรูปภาพของเรานะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กด Open อ่าภาพนั้นก็จะถูกอัปโหลดเข้ามานะครับใน Library ของ Canva แบบนี้นะครับ เวลาเราจะใช้งานแล้วก็คลิกที่รูปนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ หรือถ้าต้องการนะครับลบทิ้งอย่างเช่นผมเนี่ยนะครับนำเข้ามา สอง รูปนะครับ จะลบ หนึ่ง รูปก็คลิกไปที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ trash ก็คือเอาไปทิ้งถังขยะซะอ่าก็เหลือรูปเดียวอย่างนี้นะครับ รูปที่นำเข้ามานะครับ ถ้าเราต้องการจะลบทิ้งก็กด delete อย่างนี้นะครับ โอเคแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับพอทำความเข้าใจส่วนประกอบของ Canva แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแต่ละปุ่มกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับอ่าหนึ่งได้สีพื้นหลังแล้วนะครับ จะเอาสีอะไรนะครับสองในส่วนของภาพประกอบหรือไอคอนประกอบนะครับ นอกจากจะใส่เป็นรูปภาพ ถ้าเราต้องการแบบไอคอนนะฮะ ถ้าเราต้องการแบบไอคอนอาจจะมาที่นะครับ Element ก็ได้นะครับอ่ามาตรงนี้นะครับ Element และเราต้องการหาอะไรเราก็ search ตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมอยากได้รูปโทรศัพท์อย่างนี้นะครับ ผมอาจจะ search คำว่า phone นะฮะ P H O N E อย่างนี้นะครับ กด enter อ่าพอกด enter เสร็จนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์พวกนี้เข้ามานะครับ ว่าเราจะเอารูปไหนนะครับ เข้ามาตกแต่งในปุ่มของเรานะครับอ่าเดี๋ยวลองเลื่อนดูครับ อย่างเงี้ยนะครับอืมถ้าเราชอบรูปไหนแล้วก็คลิกที่รูปนั้นครับ อย่างนี้นะครับ รูปนั้นก็จะเข้ามาในงานของเรานะครับอ่าทีนี้สังเกตให้ดีๆนะครับอ่าถ้าไปเอารูปที่มันมีตัว dollar sign หรือตัว string อยู่ตรงนี้นะครับ แปลว่านะครับ มันเป็นลิขสิทธิ์ของ Canva นะครับ คุณจะต้องจ่ายตังค์นะครับอ่ามันจะมีคำว่า remove watermark อยู่ เพราะฉะนั้นให้ดูดีๆนะครับ อันนี้ผมจะลบออกนะครับอ่าเพราะว่ามันมีตัว S อยู่นะครับ เราจะต้องไปเลือกเอานะครับ ที่มันขึ้นคำว่า free แบบนี้นะครับ เวลาเอามาใช้งานนะครับ กรณีที่เราจะใช้ไอคอนนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์แทนรูปภาพนะครับ เราก็ไปหาเอาไอคอนพวกนี้ครับมาใช้งานได้เลยนะครับ โอเคนะครับอ่ะพอจะเข้าใจแล้วทีนี้ผมก็จะมาเริ่มนะครับ มาเริ่มทำในส่วนของเอ่อปุ่มนะฮะ ผมจะเริ่มจาก ภาพนะครับ ขออนุญาตยืมภาพนะครับ ขออนุญาตใช้ภาพที่เป็นสติกเกอร์คุณครูนะครับไม่เข้าไม่ทราบว่าเป็นของท่านใดนะครับ ถ้าท่านใดมาดูคลิปนี้ผมขออนุญาตนะครับนำมาใช้ประกอบการอธิบายสื่อการสอนนะครับ ทีนี้นะครับสมมติว่าเราจะเอารูปมาใส่นะครับ ผมก็คลิกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ย่อขยายนะครับจับตรงวงกลมนี้นะฮะย่อขยาย บางทีมีแต่สัญลักษณ์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความหมายคืออะไรนะครับ เราก็มาพิมพ์ text นะครับเข้าไปให้รู้ว่าไอคอนนี้หรือว่าปุ่มนี้เราจะใช้ทำอะไรนะครับ ก็มาที่ text ครับ มาที่ text set นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น add heading นะครับ คลิกเข้าไป อ่าจากนั้นก็พิมพ์ชื่อปุ่มลงไปนะครับ สมมติว่าปุ่มนี้ผมจะตั้งชื่อว่านะครับคำสั่งเวรนะฮะคำสั่งเวรการอยู่เวรพวกนี้นะครับอ่าผมก็พิมพ์คำว่าคำสั่งเวรนะฮะจากนั้นถ้าต้องการให้ตัวหนังสือนะครับเล็กหรือใหญ่นะครับ เราจะดึงตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือมากำหนดตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ ตอนนี้ หกสิบสองนะฮะเอา เจ็ดสิบสอง พอไหมเจ็ดสิบสอง แปดสิบอ่าแล้วก็นะครับวางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะฮะสีนะครับสีตัวหนังสือนะครับ เราก็ต้องดูว่าพื้นหลังเราสว่างหรือเข้มนะครับ ถ้าพื้นเข้มตัวหนังสือก็ต้องสว่างนะครับ ก็เปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ตัว A ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับว่าเราต้องเอาสีอะไรนะครับ สีส้ม สีขาวอ่ะสีขาวจะเด่นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือเสร็จแล้วหนึ่งปุ่มนะครับ ทีนี้ถ้าเรานะครับจะทำปุ่มอื่นๆทำยังไง เพราะว่าที่เราวางแผนไว้ทั้งหมด หก ปุ่มนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการให้นะฮะทำการคลิกที่ตรงนี้นะครับ copy page นะครับ เป็นการ copy ทั้งหมดนะครับ ไปเป็นเพจที่สองอย่างคลิกครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้นะครับภาพเหมือนกันมานะครับ ขนาดเดียวกันเหมือนกันสีพื้นหลังเหมือนกันนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นเราค่อยไปเปลี่ยนรูปนะฮะอ่าเราก็มาตรงนี้เราจะเอารูปอะไรใส่นะครับ รูปนี้เราก็ลบออกนะฮะอ่าเอารูปที่สองมาใส่อย่างนี้นะครับอ่ารูปที่สองนะครับอ่าผมจะใช้รูปนี้ก็แล้วกันนะครับอ่าสังเกตว่าทีนี้นะครับ พอเราจะใช้รูปนี้นะครับ ภาพมันเป็นเหลี่ยมนะครับ พอมาอยู่ในตรงนี้มันก็นะเหลี่ยมกับเหลี่ยมเจอกันไม่สวยนะครับ ผมอยากให้ภาพนี้มันเป็นวงกลมนะฮะ เราจะมีเทคนิคยังไงนะครับ ภาพเหลี่ยมๆมาให้เป็นวงกลมนะครับอ่ะเทคนิคอยู่ตรงนี้ครับ คลิกลบทิ้งก่อนนะครับ จากนั้นกลับมาที่ element นะครับ กลับมาที่ element ก่อนนะฮะ แล้วก็เลื่อนมาที่ frame อ่าผมจะใช้เทคนิคการใส่ frame นะครับ ซึ่งเฟรมจริงๆก็มีเยอะนะครับ เข้าไปใน see all เนี่ยเราจะให้นะครับ เป็นรูปอะไรเวลาเราเอาใส่ไปแล้วนะครับเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ มีขอบก็ได้นะครับ พวกนี้เหมือนกับ mask นะครับก็คือเจาะทะลุนะครับ แต่ให้อยู่ในเฟรมพวกนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ สมมุติว่านะครับ คลิกรูปนี้ เงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเอารูปสติกเกอร์เมื่อสักครู่นี้เข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไงนะครับอ่าเราก็กลับมาที่ อัปโหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับวิธีการนะครับให้กดเมาส์แช่ไว้ที่รูปนี้นะครับ กดเมาส์ที่แช่ไว้นะครับ แล้วลากรูปเข้ามานะครับ แล้วลากเข้ามาใส่รูปตัวนี้นะครับ แล้วปล่อยเมาส์ครับ เนี่ยนะครับ รูปมันก็จะเข้ามาอยู่ในเฟรมแบบนี้นะครับ เราจะไม่ใช้วิธีการคลิกให้เข้ามานะครับ ถ้าคลิกเข้ามามันก็จะมาซ้อนกันอยู่เฉยๆ ต้องกดเมาส์แช่ไว้แล้วก็โยนมาใส่ในรูปเฟรมนะครับ เราก็จะได้ภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับส่วนตัวนี้ผมจะเป็นเมนูนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ เป็นเมนูสำหรับใส่เบอร์โทรศัพท์อย่างนี้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ต่อไปนะครับ ปุ่มที่สามก็ใช้วิธีการ copy paste ต่อนะครับ ตัวนี้ copy paste อ่า เสร็จแล้วรูปต่อไปนะครับอ่าผมจะเอารูปนี้นะครับ มาใส่แทนรูปนี้นะครับ ก็กดเมาส์แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากมาใส่เข้าไปในรูปนี้แทนอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับตัวนี้สมมติว่าผมจะเป็นปุ่ม เข้าไปดูงานวิชาการนะครับ พิมพ์วิชาการลงไปโอเค ต่อไปนะครับ ปุ่มที่สี่ครับ copy paste และรูปต่อไปผมก็จะใช้รูป นี้ใช้รูปนี้ ก็ลากเข้ามาแทนเลยอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้เลยนะครับ นี้ก็จะเปลี่ยนเป็น งานสารสนเทศ งานสารสนเทศครับ แล้วก็กด copy อีกครับ ปุ่มที่ห้านะครับ งานต่อไปนะครับ เป็นงานบุคลากรนะครับ ผมจะเอารูปนี้นะครับรูปนี้ก็ใส่เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นบุคลากรนะครับ หรือว่างานบุคคลนะฮะ งานบุคลากร โอเค น่าจะเป็น งานบุคคลนี่ครับ งานบุคคลโอเคนะครับ แล้วก็ภาพที่หกนะครับ ภาพสุดท้ายสำหรับทำปุ่มนะครับ ผมก็ copy มานะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า ระบบดูแลนะครับ เป็นงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สัญลักษณ์ ระบบดูแลแล้วก็ พยานน้อยโอเคนะครับ ส่วนรูปนะครับส่วนรูปก็นะครับจะใช้ อ่ะรูปนี้ก็แล้วกันนะครับ เอามาใส่แทนตัวนี้โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้นะครับไอคอนนะครับที่มีชื่อนะครับชื่อปุ่มนะครับทั้งหมดหกปุ่มเรียบร้อยตามนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราออกแบบครบทั้งหกปุ่มนะฮะ เราจะเอาไปใช้งานทำยังไงนะครับก็จะทำการบันทึกลงไปนะครับวิธีการบันทึกนะครับก็คือมาตรงนี้นะฮะ สัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรชี้ลงก็คือการดาวน์โหลดนะครับ คลิกไปที่ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็บอกว่า พี เอ็น จี suggest ก็คือแนะนำให้ใช้ พี เอ็น จี นะครับภาพมันจะได้คมชัดนะครับ แล้วก็นะครับ on page แปลว่านะครับถ้าเราคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ จะเอาทุกทุกหน้าใช่ไหมนะครับหรือว่าเราต้องการโหลดเฉพาะปุ่มเดียวนะครับสมมติว่าเรามีการแก้ไขนะครับอยากกลับมาแล้วแก้ไขเฉพาะไอคอนแรกแล้วก็โหลดเอาอันเดียวก็ติ๊กเอาอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือเราติ๊กตัวนี้นะครับก็คือเอาทุกรูปเลยนะครับแล้วคลิกที่ปุ่ม Done นะครับ เราจะโหลดทุกรูปนะครับ จากนั้นกดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ครับ อ่าเรียบร้อยนะครับพอกดดาวน์โหลดมันถามว่านะครับจะเอาไปไว้ที่ไหน rich menu นะครับอ่าผมจะเอาไว้ที่ desktop นะฮะ แล้วมันจะทำเป็นไฟล์ WinRAR หรือว่า WinZip ให้เรานะครับเราก็กด save ก่อนนะครับ ส่วนหน้านี้นะครับเราก็ปิดหน้าต่างได้เลยครับ อ่า ทีนี้นะครับเวลาเราออกไปมันก็จะเก็บงานของเราไว้ตรง Home นะฮะถ้าเราคลิกมาที่ Home นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ อ่าเราจะเห็นตรงนี้นะครับ rich menu นะครับ เวลาเราอยากกลับมาแก้ไขงานเราในคราวถัดไปนะครับเข้ามาที่ Canva แล้วก็เปิดตัวนี้มานะครับแล้วก็สามารถที่จะทำงานแก้ไขงานของเราต่อได้นะครับอ่ามันก็จะเก็บงานให้เรานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จก็คลิกนะครับแล้วก็ทำการ แตกไฟล์นะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ อ่าแตกไฟล์ออกมาเรียบร้อยนะฮะ พอแตกไฟล์ออกมาเรียบร้อยทีนี้เราก็เอาไปใส่นะครับที่ rich menu นะครับผมก็จะเข้าไปที่นะครับ manager นะครับ line biz นะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่นะครับ rich menu นะครับมาที่ rich menu นะครับ นี่คือ rich menu เดิมที่ผม design หรือว่าออกแบบจาก Canva ไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วสมมติว่าผมจะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนรูปนะครับ ผมก็มาที่เมนู หกสิบ ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วมาที่แก้ไขครับ นะฮะ จริงๆแล้วนะครับในการออกแบบตัวนี้นะครับ ในการออกแบบ rich menu นะครับ เราทำได้หลายหลายรูปแบบนะครับ เช่นเข้ามาตรงนี้ขณะที่เรายังไม่มีอะไรเราก็มาที่ Design Guide ตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเราคลิกที่ Design Guide นะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะได้รูปคล้ายๆตัวนี้แหละนะครับ คล้ายๆตัวนี้ แล้วเราก็ไปออกแบบนะครับอ่า ซึ่งตรงนี้นะครับก็ ทำได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ไปเปิดใน Photoshop นะฮะ แล้วก็ไปออกแบบได้เหมือนกันนะฮะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือนะครับเราเข้าไปที่ Line นะครับ พิมพ์คำว่า Line แล้วก็เนี่ย Rich Menu Maker นะครับนะพิมพ์เข้าตรงนี้เข้าไปนะฮะ Line Rich Menu Maker นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เมนูนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะมาออกแบบตัวนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ย จะเลือกหกปุ่มสี่ปุ่มนะครับสามปุ่มสองปุ่มแบบนี้นะครับ นี่แบบเล็กแบบใหญ่นะครับ เราก็มาเลือกดูได้นะครับ อย่างเช่นเราจะเอาแบบนี้ก็คลิกอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ถัดไปนะครับ มันก็จะมีตัวอย่างให้ดู และเราก็นะครับทำการ อัปโหลดรูปเข้าไปใส่ทีละปุ่ม นี่คือการทำจาก line for business dot com นะครับ หรือว่าตัว rich menu maker นะครับ ใครจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือนะครับใช้วิธีแบบที่คลิปแนะนำก็คือมาออกแบบตรงนี้นะครับ rich menu เซฟเป็นรูป หก รูปนะครับแล้วเข้ามาตรงนี้นะครับ พอเข้ามาตรงนี้เสร็จนะครับอ่าเราก็ เลือก template นะครับ พอเลือก template เสร็จนะครับ ตรงนี้ก็เลือกอย่างนี้นะครับ มันก็จะมาตัวนี้ แล้วก็นะครับ อัปโหลดรูปพื้นหลังนะครับ หรือนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือสร้างรูปนะครับ ก็คือเข้าไปสร้างทีละรูปแบบนี้นะครับ คลิกแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับ อัปโหลดรูปเข้ามาทีละรูปนะครับอ่าสมมติว่าเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็อัปโหลดเข้ามาแบบนี้นะครับ เดสก์ท็อปนะครับ rich menu คำสั่งเวนเห็นไหมครับ มันก็เข้ามาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นคลิกไปปุ่มที่สองอย่างนี้นะครับ เอาปุ่มที่สองเข้ามานะครับ ปุ่มที่สามนะฮะ อัปโหลดปุ่มที่สามเข้ามา ปุ่มที่สี่นะครับ เอาปุ่มที่สี่มาใส่นะครับ ปุ่มที่ห้าคลิกนะครับ อัปโหลดเข้ามานะครับ ปุ่มที่หกคลิก อัปโหลดเข้ามา อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็นะครับ มันก็จะมีว่าเอาไปใช้เลยไหมนะครับ หรือตั้งค่าเป็นรูปพื้นหลังทั้งหมดนะครับ เราก็ทำได้หมดนะครับสมมติว่าผมจะกดใช้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มากดใช้ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ภาพนี้ก็จะถูกนะครับนำเข้ามาใช้แบบนี้นะครับ พอใช้เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าอย่างอื่นแล้วก็ตั้งค่าตามปกตินะครับว่าแต่ละปุ่มจะให้ลิงก์ไปไหนบ้าง ลิงก์ไปไหนบ้างนะครับ และเราก็นะครับกดปุ่มบันทึกอย่างเงี้ยนะครับอ่าเราก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับ ว่าเมื่อไปอยู่ในสมาร์ทโฟนของเราหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับอ่ะผมก็จะเปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับแตะไปที่นะครับกลุ่มนะครับ มาหรือยัง ยังไม่ refresh นะครับอ่าเดี๋ยวแตะใหม่ครั้งหนึ่ง อ่ามาแล้วนะครับอ่าเห็นไหมครับคำสั่งเวรเบอร์โทรวิชาการสารสนเทศงานบุคคลนะครับ ก็จะเข้ามาเป็น rich menu ของเรานะครับ เรียบร้อยนะครับ สีส้มก็ สะดุดตานะครับ สีฟ้าก็เย็นตานะครับ ขึ้นอยู่กับการเลือก design ของเรานะครับนี่คือตัวอย่างนะครับในการทำ rich menu นะครับ หรือว่าไปออกแบบนะครับจากโปรแกรมที่ชื่อว่า Canva นะครับ และเราก็จะได้นะครับ design สวยๆเมนูสวยๆนะครับ เข้ามาใช้ในงานของเราเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ พบกับเทคนิคใหม่ๆนะครับ ในคลิปต่อไปในการใช้งาน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ